สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับวันนี้เมนูยามเช้าเราครับปลาดุกครับผม นะฮะเดี๋ยวเรา จะทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวครับจับจากไร่นะครับผม ในบ่อในกระชังที่เลี้ยงไว้นะครับในทุ่งนะฮะที่เคยไปจับประจำนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมตอนทำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราทำ เมนูปลาดุกเราทำอะไรกันดีนะครับผม จะอร่อยไหมน่าทานไหม นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมตอนทำกันเลยนะครับผมปลาดุก วันนี้นะครับผมเมนูปลาดุกครับผม โอเคครับผม ก่อนทำเมนูยามเช้าของเราวันนี้ครับหลังจาก จะทำเมนูปลาดุกนะครับผม ฝนตกมากเลยครับผมยามเช้าวันนี้ พายุเข้าน่าจะพายุเข้านะครับฝนตกดูนะฮะ บรรยากาศยามเช้าฝนตกครับอากาศกำลังดีน่านอนครับผม นอนตอนเช้านะฮะ เพิ่งตื่น นะฮะ มาชมบรรยากาศฝนตกนู่นคอกวัวครับผมคอกวัว ส่วนนี้ เล้าเป็ดครับ เป็ดเล่นน้ำ แต่ไม่เห็นตัวเป็ดเป็ดไปอยู่ในคอกหมดแล้วครับผม บรรยากาศยามเช้าเราครับวันนี้ฝนตก ทำเมนูอะไรกินกันนะครับ เมนูยามเช้าปลาดุกนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าเราจะนำปลาดุกไปทำอะไรกินกันครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับเมนูยามเช้าของเราวันนี้ ลาบปลาดุกครับผมปลาดุกย่างเสร็จเรียบร้อยครับผมเบื้องต้นแกะก่อนเลยเอาแต่เนื้อนะครับผม โอ้ร้อน ย่างเสร็จเพิ่งสุกใหม่ๆครับ วันนี้ลาบปลาดุกครับกินยามเช้านะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับผม ชิมก่อน ทีนี้เรามาสับกันเลยครับผม ซอยกันเลยเบื้องต้น ซอยให้สับให้ง่ายๆนะครับผม เมนูยามเช้านะครับผม บรรยากาศฝนตกนะฮะ โอเคครับผมเรามา สับ ปลาดุกกันก่อนครับผมวันนี้เมนูยามเช้าเราลาบปลาดุกครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสับกันก่อนนะครับผม มาครับผม เรามาทำลาบปลาดุกกันเลยครับผมวันนี้ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปลาดุกที่ย่างไว้จับมาจากทุ่งนะครับผม จับมาจากกระชังที่ทุ่งโอเคเบื้องต้นเรา ปรุงรสกันเลยนะครับ นี่ฮะ ขาดไม่ได้ครับผงนัวครับผมชูรสเข้าไป พอนะครับผม ไม่มากไม่มายไม่เยอะนะครับ ทีนี้ก็จะแกะ ข้าวคั่วกับพริกป่นนะครับผมใส่ข้าวคั่วไปเลยครับ ลาบปลาดุกครับวันนี้ยามเช้าอร่อยๆด้วยกันนะครับผม ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะฮะ พริกป่นสักหน่อย ไม่หน่อยแล้วฮะเยอะเลยฮะ ไม่เยอะมากนะครับเอาพอดี นะครับแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับผม ลาบปลาดุกกินยามเช้าครับผม ใส่เปลือกมะนาวไปด้วยครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับทีนี้ ลาบปลาดุกกินยามเช้าครับผม เดี๋ยวคนกันนะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม วันนี้ลาบปลาดุกนะครับผมสับเสร็จไปเมื่อกี้จับมาจากทุ่งนะครับผมบรรยากาศฝนตกชิวๆยามเช้านะครับผมวันนี้ คลุกเคล้าแล้วครับทีนี้เติมผักไปเลยครับผม นะฮะ หอมผักชีไปเรื่อยครับผมผักชีฝรั่ง ใส่ไปนี่ฮะ หัวหอมซอยฮะ ใส่เข้าไป ใส่ไปเลยนะครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้ครับผม ลาบปลาดุก แซ่บๆนำกันนะครับผม เบื้องต้นมีพริกด้วยฮะ ไปหั่นพริกใส่อีกทีหนึ่งฮะ หั่นพริกใส่ด้วยนะครับผม หั่นพริกก่อน หั่นพริกใส่ครับ พริกนะฮะเพิ่มความเผ็ดนะครับผม ใส่ไปเลย คลุกเคล้าอีกรอบ นะฮะ เดี๋ยวเราจะชิมกัน หอมจังเลย ลาบปลาดุกครับเช้านี้ ชิมกันครับ ทัพพีใหญ่ โอเคครับ ได้ที่แล้วครับอร่อยมากครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปกินลาบปลาดุกยามเช้าวันฝนตกวันนี้นะครับผมบรรยากาศลินๆยามเช้าสบายๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับ เช้าครับวันนี้ หลังจากทำเนี่ยฮะลาบปลาดุกเสร็จแล้วนะฮะ ลาบปลาดุกนะครับยามเช้านะฮะตัวหนึ่งนะครับ จับมาจากทุ่งนะครับผม กินข้าวเช้าด้วยกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นผักข้างเคียงนะฮะ ผักที่เรา เก็บมาจากทุ่งครับมีมะระขี้นกครับผม ถั่ว บวบงูนะฮะบวบงู กระเปาะลูกนึงนะฮะ เขือยาวนะฮะแล้วก็ มะเขือพวงครับผมโอเคกินข้าวเลยครับผม คำใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆ รสชาติน่าจะ จัดจ้านนะครับ เอาก่อนเลย อร่อยครับ มีพริกด้วยครับพริกลูกโดด สองไม่เลย เอาไว้ก่อน เผ็ด มาแล้วพี่โนครับ มาครับกินข้าวเช้าด้วยกันครับผม เมนูยามเช้าของเราก็คือ ลาบปลาดุกครับผม อร่อยมาก มันดีจังเลยครับเนื้อปลาดุก บดมือหน่อย เพื่อ มะเขือ มีลูกเดียวครับ มันได้ไปเก็บ เหลือ อร่อยมากครับผม พริกสักหน่อยพริกสักหน่อย กลมกล่อม อร่อยมากครับ ลองไปทำกินดูนะครับผมลาบปลาดุก เผ็ดนิด พี่ยก ผมนิดหน่อย ครับผม วัตถุดิบของเราวันนี้ไม่ได้ซื้อหานะครับผม ผักก็พวกนี้เก็บมาจากทุ่งนะฮะ แล้วก็ปลาเก็บมาจากบ่อนะครับ ในกระชังที่เลี้ยงไว้นะครับ เคยจับมาทำแกง อ่อมปลาดุกแล้วครับ คลิปแรกๆครับผม แล้วก็ผักพวกนี้ก็เก็บเป็นประจำจากทุ่ง ถ้าจะทำอะไรก็ นอกเหนือจากที่เราไม่มีเราก็ไปซื้อนะครับผม ที่มีอยู่เราก็เก็บมากินนะฮะ มะละกอก็มีฮะ ในทุ่ง <coughs> เผ็ด อร่อยมากครับวันนี้ ถั่ว โอเคครับผมจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้เมนูของเราก็คือลาบปลาดุกครับเหลือแค่นี้ครับผม แล้วก็ผักที่เก็บมาจากทุ่งครับมี บวบงูมะระขี้นกครับผม ถั่วฝักยาว เขือพวงเขือเปราะแล้วก็มะเขือยาวครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ